สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ครับผมกับโค้ชบอมก็ได้มีภารกิจในเรื่องของการจับฉลากแบ่งสายฟุตบอลนะฮะเป็นฟุตบอล ระดับรากหญ้าครับเป็นหนองเล็งทรายยุทธครับนะฮะครั้งที่หนึ่งนะเป็นการแข่งขันที่ ทางหนองเล็งทราย FC ของเขาร่วมกับสองลมสเตเดียมครับทีมงานจัดการแข่งขันสองลมสเตเดียมจัดการแข่งขันขึ้นที่สนามหญ้าเทียม เฉลิมพระเกียรติเทศบาลตำบลแม่ใจในวันที่1กันยายนที่จะถึงนี่นะเป็นวันอาทิตย์ ก็ใครอยากรู้ว่าทีมไหนอยู่สายไหนในรุ่นไหนพ่องก็ย้อนไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับแล้วก็ภารกิจ ของผมแหมหนึ่งภารกิจในวันนี้นะหลังจากที่ก่อนที่จะจับฉลากตอนเจ้าผมก็ได้มา คุมงานในเรื่องของการวางระบบน้ำที่เกาะกลางน้ำรูปหัวใจเสร็จเรียบร้อยแล้วพักเที่ยงเรามีการอัดคลิปการจับฉลากและก็ตอนนี้ภาคบ่ายครับผมก็เลยอยากจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดต ความคืบหน้าการทำงานของกรมชลประทานกันสักหน่อยครับเดี๋ยวมาดูครับ สืบเนื่องจากทางกรมชลประทานนะฮะโดยช่างเปาครับ มอบหมายให้ ผมได้เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการ วางระบบน้ำนะเป็นต่อสำหรับ ติดตั้งเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็มีการขุดร่องเพื่อฝัง ต่อ น้ำแป๊บน้ำที่จะส่งน้ำเอาไว้หดน้ำต้นไม้บริเวณเกาะกลางน้ำรูปหัวใจนะฮะแล้วก็แห่งหนึ่ง จุดประสงค์ก็คือการ ขุดห้องเพื่อระบายน้ำ ที่ขังอยู่บริเวณเกาะกลางน้ำรูปหัวใจนะฮะเดิมทีนี่ฝนตกติดต่อกันหลายวันน้ำท่วมก็ไม่ กลัวว่าหากมันจะเน่าตายนะฮะตอนนี้ระดับน้ำลดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าเขาขุดห้อง ระบายน้ำออกไปแล้วนะฮะ แล้วก็ห้องนี้เขาจะใจเป็นห้องฝังต่อแป๊บ เดินระบบน้ำใต้ดินครับ ลึกประมาณ30เซนติเมตร เพราะฉะนั้นในอนาคตตั้งหน้าครับในบริเวณ เกาะกลางน้ำรูปหัวใจนี่ก็จะมีต่อแป๊บน้ำ ส่งหล่อเลี้ยงไว้สำหรับหด น้ำต้นไม้หดดอกได้ โดยติ่มบ่มีปัญหาแล้วฮะทำโครงสร้างครั้งเดียวเลยนะฮะ แล้วก็ในการออกแบบนะฮะ ช่างเปาก็เป็นคนออกแบบลักฮือนะส่วนปัญหาเฉพาะหน้าแก้เล็กๆน้อยๆช่างเปาก็ฮือตั้งG-Folk ได้แก้ปัญหาแล้วก็อันประยุกต์ได้ตาม เขาเรียกว่าตามความเหมาะสมนะฮะต้องขอขอบคุณช่างเปามาณที่นี้ตัวนะฮะแล้วก็นี่คือห้องที่เฮาขุด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะมีการ วางห้องไว้ ตามผังนะฮะ ตามผัง ล่อไปกับตามผังของกรมโยธาธิการที่ออกแบบไว้ครับ ซึ่งอุปสรรคปัญหาก็ มีบางอย่างนะฮะอย่างเช่น ต้นไม้ที่ปลูกไปก่อนหน้านี้ที่จะมีการออกแบบ ก็อาจจะมีต้นไม้บางต้นที่ ปลูก แล้วมันอยู่ บนเส้นในการขุดนะเขาก็จะพยายามปรับเลี่ยงนะฮะ ปรับเลี่ยง เพราะฉะนั้นต้นไม้ที่ปลูกไปก่อนล่วงหน้าก็บ่ต้องห่วงครับเขาจะมีการเว้นไว้นะอย่างท่านนายอำเภอนายพิรัตน์จันทิมาก็ ฝากกำชับไว้ว่าตรงไหนที่เปิ้นได้ ทำไว้แล้วด้วยการใจ งบประมาณบริจาค ก็ พยายามอย่าไป ขุดทำลายของเปิ้นนะรักษาไว้ก็รักษาฮือโตยนะฮะส่วนแบบแผนของการสร้างตามกรมโยธาก็ยึดไว้เป็นหลักครับ ก็พยายามจะหาจุดลงตัวนะตรงไหนที่ เลี่ยงได้เขาก็เลี่ยงฮือนะตรงไหนเลี่ยงบ่ได้ก็แก้ไขฮือเป็นจุดๆไปนะฮะแล้วก็วันนี้ครับ การขุด ห้องก็ได้ประมาณสักเกือบ 50% แล้วนะครับ นี่ฮะ แนวถนน นี่เป็นแนวถนนนะฮะ ส่วนแนวขุด วางท่อก็นี่ฮะ ส่วนในเรื่องของการวางต่อ ก็คงจะต้องรอให้อากาศดีแหมสักน้อยนะฮะ แดดออกแหมน้อยเพราะว่าการวางต่อติดกาวนี่ถ้า อากาศชื้น ฝนตกนี่จะทำงานลำบากครับ นี่ครับ ก็ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันเป็นระยะระยะ สำหรับอันพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจนะครับหญ้าหมูนี่นี่ถ้าใครอยากได้ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะฮะก็สามารถมาตัดได้นะช่วงนี้ก็ถือว่าหญ้างามดีอยู่นะ ก็มีหลาย คนมาตัดเอาไปให้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายละนะฮะ มาอัปเดต ท่านผู้ชมได้ติดตามกันเป็นระยะระยะ ส่วนสภาพเก้าไม้นะฮะที่ ปลูกโดยทีมงานของสวนสี Garden and Landscape นะฮะนี่ครับ โอ้ต้นไม้มัน ได้น้ำแล้วเริ่มเขียวนะ ตอนแรกก็กลัวว่า ปลูกแล้วแบบมีน้ำฮดนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้น ปลูกเสร็จปุ๊บฝนตกติดต่อกันหลายวันนี่ต้นไม้ได้น้ำพอดีเลยครับ ก็ถือว่าโชคดีนะฮะ กว่าตีระบบน้ำจะเสร็จก็ ทุกอย่างก็คงจะเรียบร้อยบ่มีปัญหานะฮะนี่ อันนี้ เกือบจะ 50% แล้ววันนี้เป็นการทำงานวันที่ 3 ครับ หลังจากที่วันแรกเขามาเริ่มต้น ทำนี่ก็มีการอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันไปแล้วนะฮะ น้ำท่วมขังก็ ขังออกแล้วหมดแล้วครับ ต้องเช็คด้วยผมมันแน่ใจว่า ต้นไม้หมูนี่มัน ใบมันพลัด หรือเปล่านะ เช็คดูครับ จริงต้องขูดดูต้นถ้ามันเขียวนี่ครับ ต้นไม้นี้ยังบัดตายด้วยนะครับเนี่ย ถ้าเราขูดดูก็จะเห็นว่ามันยังมีความเขียวความชื้นอยู่ มันคงจะพลัดใบครับ จริงนี่ปลายๆมันอาจจะแห้งหน่อย แต่ลำต้นมัน มีน้ำอยู่ ก็รอรุ่นดูอาการไปแหมสักระยะหนึ่งครับผม อันนี้ต้นรวงผึ้งครับ หลายๆต้นก็นี่ฮะ โอกาสรอดก็สูงละ ใบเขียวนะต้นไม้บางชนิดก็ ต้อง รอ ดูอาการแหมสักหน่อย นี่ก็คือแห่งหนึ่งภารกิจ ซึ่งงบประมาณในการปลูกต้นไม้ชุดนี้นี่ทางกรมชลประทานก็ได้งบประมาณมาเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็ปลูกต้นไม้ ในเฟสแรกนะฮะจำนวน100 กว่าต้นครับ ส่วนบ่อปูนนี่ก็เตรียมไว้สำหรับหน้าแล้ง ถ้าระบบไฟ เครื่องสูบน้ำไฟฟ้ามีปัญหาก็เขาก็จะมีระบบ นี่ครับตักฮดครับมีบ่อ จำนวน20 บ่อครับบ่อน้ำ เป็นบ่อปูนที่ทางช่างเปาได้สั่งมาไว้ แล้วก็พังการฝังต่อก็จะมี การฝังต่อติดก๊อกน้ำไว้สำหรับอัน คือ เปิดเติม บ่อได้ตลอดเวลาตัวเองนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญในการออกแบบของ ระบบน้ำนะฮะต่อไปนี่ในเรื่องของการติดตั้งระบบน้ำนี่ก็จะ สูบน้ำขึ้นมาแล้วก็ถ้าแบบมีการใจน้ำเนี่ย ถ้ามีการสูบอยู่ ก็จะเปิด ท่อน้ำระบายออกนอก เกาะกลางน้ำรูปหัวใจเลยนะจะบ่ปล่อยน้ำให้ ขังอยู่ใน บริเวณ พื้นที่ของในเกาะกลางน้ำรูปหัวใจแหมแล้วนะฮะ เพราะว่าที่ผ่านมานี่ระบบน้ำเวลาตัดยงตัดหญ้าต่อแตก น้ำซึม มันก็จะขังอยู่บริเวณนี้เนี่ยคือดินพื้นดิน เปียะนะฮะแฉะอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอนาคตตั้งหน้ามันจะทำให้ ดินในนี้สุด ก็เลยนี่ครับฝั่งนี้ยังไม่มีการขุดห้องระบายเตียก็จะสังเกตว่านี่ฮะ มันก็จะมีน้ำขังเป็นจุดๆแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ ปริมาณน้ำฝน ก็ถือว่า ลดระดับ ไปเยอะนะครับสำหรับน้ำขัง ในการขุดห้องก็มีการขุดไปแล้วหนึ่งฝั่งนะฮะ ขออนุญาตป้าท่านผู้ชมมาดูโดยรอบสักหน่อย ส่วนภารกิจของผมก็ได้ปักหลัก เป็นสัญลักษณ์ไว้ฮือกับรถแบ็คโฮขุดเป็นห้องเป็นแนวไปแล้วนะฮะ ซึ่งการออกแบบก็ นี่ครับ ได้ออกแบบให้มันเข้า กับพื้นที่ เพื่อความสวยงามตัวนะเพราะว่าในการถ่ายภาพมุมสูง บนเกาะกลางน้ำรูปหัวใจนี่ถ้า ออกแบบ บา แมทกับแบบที่เปิ่นฮื้อมานี่มันจะดูคัดตาไปเลยครับเพราะฉะนั้น ในการวางต่อถึงแม้ว่าจะอยู่ ระบบน้ำถึงแม้ว่าจะอยู่พื้นดินก็ตามนะฮะ เพราะฉะนั้น ร่องรอยการขุดจะได้ถ้า ถ่ายรูปมาจากตังบนนี่มันก็จะเห็น เป็นเส้นเป็นรูปร่างเป็นแนวเพราะฉะนั้นการออกแบบก็จะต้องออกแบบให้สวยงามด้วยนะฮะ และนี่ก็คือระบบน้ำที่ชุดเก่า ได้ทำไว้นะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับนี่ครับ ต่อมันแตก เป็นจุดเป็นจุดแบบนี้ครับ มันทำให้น้ำขังน้องไปตลอด นะฮะมันทำให้ดิน สุดนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีการแก้ไข ปรับเปลี่ยนระบบน้ำใหม่หมดนะฮะ ต้องขออนุญาตตังปิมนตัวนะฮะ ตังสวนสี Garden and Landscape นะฮะ ว่าเปิ่นมาสร้างระบบน้ำไว้ก่อนในการปลูกต้นไม้ชุดแรกนะ ก็ได้ มีการ นี่ครับ เซตระบบขึ้นมาใหม่ อาจจะมีการยกเลิก ระบบ ต่อน้ำบังต่อแล้วก็เชื่อมต่อฮื้อใหม่ตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตให้ ท่านผู้ชมได้ติดตามกัน โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป จี้จุดฮือกับอันทางทีมงานแบ็คโฮได้ขุดห้องต่อกันรู้สึกว่าเพิกปุ่นจะเสร็จละ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิป อื่นๆต่อไปถ้ามีอย่างมาอัปเดตก็อย่าลืมให้กำลังใจการทำงานของ G-Folk ตัวนะฮะแล้วก็ติดตามให้กำลังใจการทำงานของ กรมชลประทานในการ วางระบบน้ำตัวนะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ